ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคนสวยของเราด้วยค่ะ โอ้โห ดาราสาวของเราตั้งใจแฟนไซน์แบบสุดๆ โอ้โห เล็งอย่างดี โดนทุกที่ค่ะ ยกเว้นโดนโปสเตอร์ โดนอยู่ ตรงนี้ไม่มีรอยเปื้อนเลยนะคะทุกคนค่ะ น้องเนยตั้งใจมาก ปั๊มเป๊ะทุกจุดนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตให้คนสวยของเราไปพักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ได้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ให้คนสวยไปพักก่อนแป๊บหนึ่งเนอะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกับมัมมี่ daddy แล้วก็พี่ๆน้องเนยนะคะ โอเค เสียงปรบมือดังๆให้กับลูกสาวคนเก่งของพวกเราค่ะ เก่งมากลูก พักนะคะ เตรียมเพื่อนเตรียมเพื่อน ใช่ไหมคะ กระซิบกระซิบใส่ไมค์ กระซิบใส่ไมค์ทำไมนะเมื่อกี้ลูกได้ยินไหมคะ ว้าว จริงเหรอ ไม่รอดกระพีค่ะของเราจะกลับขึ้นมามอบความสุขให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับลูกสาวคนสวยของพวกเราค่ะ ร้องหลบลิขสิทธิ์ มาแล้ว โอ้ยคนสวยค่อยๆก้าวลูกฮึบฮึบค่ะ โอเค มาแล้ว อ่ะ อ่ะ ยืนก่อน ยืนก่อน น้องเนยหรือหนูจะนั่งเลยคะ ส่งซิกบอกมันมีนิดนึงนะ โอเค นั่งเลยนะคะ โอเค เออ ค่อยๆลูก โอเค เก่งที่สุด นะคะ เก่งที่สุดนะคะ ต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะคะ น้องเนยค่ะ อุ๊ย ทำไมแก้มดูชมพูขึ้นนิด งแอบไปเติมสวยมาปะคะเนี่ยเออนิดนึง เติมนิดเติมหน่อยก็พอ เพราะว่าคนมันเกิดมาสวยอะเนาะนะคะโอเค พร้อมที่จะถ่ายรูปกับมัมมี่หรือยังคะน้องเนยพร้อมมากนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะ เราจะเข้าสู่ช่วงถัดไปนะคะ จะเป็นช่วงของ group photo ร่วมกับผู้โชคดีทั้งหมด หกสิบ ท่านนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นกลุ่มละ ห้า ท่านค่ะ เรียงตามเลขบนบัตรคิวทั้งหมด สิบสอง กลุ่มนะคะ และขออนุญาตในช่วงนี้นะคะสำหรับช่วงของ group photo มีใครที่จะฝากของให้กับน้องเนยนะคะ ขออนุญาตฝากกับทีมงานที่ด้านข้างเวที ขึ้นมาบนเวที ขึ้นมาตัวเปล่านะคะ แล้วก็เอามาแค่หัวใจที่จะส่งให้น้องเนยก็พอนี่แต่หิวใช่ไหมอ่ะ หิวแล้วใช่ไหมคะ พุงเต่งตอนนี้เริ่มไม่เต่งแล้วนะ เริ่มฟีบแล้วนะคะ หิวข้าว กินอะไรล่ะ ไก่ทอดไหมไม่ทัน โอเคมัมมี่คนลงไปเนาะมัมมี่คนลงไปข้างล่างเนาะ โอเค โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวมัมมี่ก็ขึ้นไปใหม่แหละ <laughs> โอเค โอ้โห เชิญเชิญด้วยนะคะ โอเคค่ะ เชิญ